สบู่อิงออนครบ200 บาทรับบัตรฟรีชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้1ใบนะครับพร้อมเก้าอี้นั่ง1ตัวนะครับตอนนี้มีแค่60ชุดนะครับ
เออ
มาเลยครับมาเลยครับซื้อไว้พี่น้องก็ได้ครับพี่น้องครับ
ทานถือสื่อฝากหมอลำก็ได้นะ
อย่าเข้าใจว่าซอยน้ำท่วมนะครับบ่แมนครับเจ้าหน้าที่เขาใส่เกือบบูทซื้อครับพี่น้อง นะครับเชิญเลยนะครับ
เออ ซื้อไปให้หมอลำก็ได้นะห้าน
เหลือครบ200 บาทครับ
เอา 400เอา400 ทำไมของเราไม่มีคนดูเลยวะ ขอดูแป๊บนึง
ครับผม
ได้ครับเก้าอี้พร้อมกันทั้ง200เองมาละอันนี้ได้สบู่6ก้อนครับ
เด็ก
ซื้อได้ครับไปซื้อแล้วเพิ่นบ่เครียด
บ่แมนดิบ่แมนสบู่6ก้อนเรียกได้สบู่กี่ก้อน อ๋อได้สบู่6ก้อน อ๋อ
ปกติสบู่ก้อนละเท่าไหร่
ปกติ39 บาท
ปกติกับว่าเคยซื้อจักเทียครับ
พ่อบอกว่าเพิ่นบ่เครียดให้กันดอกเพิ่นยางมาเลยที่แรกเพิ่นตัดสินใจได้ขูยางไปนี่เขาเจ้าสิเครียดบ่ว่าซุ่มนางอยู่ในห้องตัวเพิ่นสิเครียดบ่ว่า เพิ่นคิดว่าเป็นว่าล่ะพ่อเขาต้องชัดเจนเด้ค้าขายต้องชัดเจนเด้
สูตรไหนคะ มีมะขาม
เอาละท่านที่อยู่ด้านนอกด้านในนะฮะเร่งเข้ามาเลยนะจ๊ะ
ไปไหนจังไรนะ
จ้า
ด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวานะจ๊ะรีบเข้ามาเลยเรียกเข้ามาเลยจะหมดแล้วนะจ๊ะท่านไหนที่เดินหนีถือว่าท่านอับโชคนะจ๊ะท่านไหนเดินมานี่ถือว่าท่านมีโชคพุทธังโชคธรรมังโชคสังฆังโชคนะฮะเราเหลืออีก50กว่าชิ้นเท่านั้นเราก็จะได้ปล่อยงูนะจ๊ะมาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ200 บาทเท่านั้นแถมสบู่6ก้อนนะจ๊ะแถมเก้าอี้อีก1ตัวจ้ะ จากปกติราคาสบู่ราคา1ก้อนราคา
39
39 บาทแพงไม่แพง ไม่แพงจ้ะรวมกันแล้ว6ก้อน200 บาทเท่านั้นแพงไม่แพง
บ่จ้า
ถ้าแพงก็ไปเฮ็ดเองที่ล่ะ ทีนี้เป็นนะ มาเลยจ้าสบู่อิงออนจ้า
นี่เด้อจ้า
แถมบัตรฟรีนะครับพี่น้องครับ
มาเดินเสร็จแล้วเดินมานี่เลยเลยจ้า น่ะเหลืออีกไม่กี่ก้อนเท่านั้นนะครับพนักงานเราก็จะรีบไปหากินเหล้าเต้นอาหารนะฮะ เพราะว่าแต่ละคนดูแล้วรู้สึกว่ารีบเกินไป
<laughs> นี่นะครับ
มาเลยจ้า
เขาจะขึ้นนาคาเราจ้า
เลขเข้ามาเลยจ้าไม่ต้องเดินไปหน้าตั๋วได้จ้ามาตอนนี้ก็มีตั๋วนะจ้าความหมายเดียวกันเลยจ้า สบู่อิงออนนะจ้ามาที่นี่ เราก็มีบัตรเหมือนกันนะครับแต่ที่นั่นไม่มีสบู่นะจ้าอยู่ในห้องตั๋วนะจ้า มาที่นี่มีสบู่นะจ้า200 บาทเท่านั้นมีเก้าอี้ด้วยนะฮะ ได้สบู่ไปใช้ด้วยนะจ้ามาเลยจ้า เอาข่อยคือบอกคือบ่มีคน เอาคือบ่มีคน
กำลังเอิ้นกันมา
โอ้กำลังเอื้อนกันมามาเลยจ้ามาเลยจ้า
กำลังเอิ้นกันมามือดีอันยะแท้
เสียงแหบเบิด ร้องเพลงเสียงยังขี่นี่พอดี โอ้ยเอา บ่โอ้ย ผมมาเลยจ้ามาเลยจ้า
ใครที่เข้ามาใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์จ้า
พันกับยูซื้อที่ละ ผู้หนึ่งบอกจนข้อแตกไหม
ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้
โอ้ย
เอาเป้าขอบคุณจ้าเป้าขอบคุณ
นะคะ
เสียงเหมือนเสียงแหบที่ขายของเนี่ยมันบัตรห้องเพลงเสียงยังขี่อยู่เบิด
จ้า ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเจ็บ
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
บัดนี้ไปลองเพลงบ่มีเสียงเสียงยังขี่นี่มัน สนใจค่ะสนใจก็
ไปขายสบู่สิ
ค่ะ
ไปหน้างานเลยจ้า
แม่นจะมาหน้างานเลยนะจ้ามาหน้างานเลยนะจ๊ะใครยังไม่ซื้อบัตรนะคะมาด้านนี้ได้นะจ๊ะเหลืออีกไม่กี่ใบแล้วนะคะ
วันนี้ก็ละกดก็ละกด
มาเลยมาเลยจ้า
หรือเขาคุ้มครับเขาคุ้มนะครับชมออนไลน์ได้เลยนะฮะ เขาคุ้มชมออนไลน์ได้เลย
ฮะ พร้อมดูสถานการณ์ด้วยตอนนี้
เลิกงาน2 ทุ่มเจอกันเด้ออย่าปากอย่าปากเดี๋ยวขอยสิเก็บไปกินบักแตงโมบอ
มาเลยค่ะ แม่จ๋าสุดคุณพี่จ๋าสุดคุ้มจ้าซื้อครบ200 บาทได้บัตรคอนเสิร์ตฟรี1ใบนะคะ เก้าอี้ด้วยนะจ๊ะมาเลย
จ้า 270 บาทไว้ก็ได้ราคาอะไรพระเจ้าเลยขายบัตร270คุณจ้า พระเจ้าขาย200นะจ้าขาย270จ้า
เนาะผู้ใดท่านใดเขากลุ่มฝ่าเขาเด้อค่ะเมา270 บาทคุ้มก็คุ้มแต่ว่ามาหนางานนี่คุ้ม คุ้มอีกต่อหนึ่งเด้อจ้ะ
ภาพชัดไหมคะภาพชัดไหม
แม่ในสบู่ไปถูพร้อม6 ก้อนพุ่นน่ะเฮ้ยได้บัตรคอนเสิร์ตอีกต่างหาก ได้เก้าอี้พร้อมอีกต่างหากมาเลยจ้ามาเลยจ้าเหลือแค่จักใบแล้วไอ้ เหลือจักใบ50 ใบ50 ใบสุดท้ายนะคะเชิญเลยจ้า จ้า400บ่
มาเลยจ้า
จักชุดจ้า หนึ่งชุดจ้าสูตรใดค่ะ
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
สูตรใดไอ้สูตรใด
พี่น้องชาวระยองฮี
สูตรนี้เนาะเมาดี
พี่น้องระยองฮีซื้อไปถู
เพราะว่าไลฟ์มีคนไลฟ์สดเยอะค่ะมันดึงสัญญาณกัน
จ้า ซื้อไปถูจ้า อ๋อสีขาวนี่บัตรเก้าอี้เด้อจ้า
พี่น้องระยอง
ไอ้ตังทอนอย่าเฝ้าแม่ล่ะ
เดินทาง 200 บาทรับบัตรฟรีหนึ่งใบซื้อสบู่ไปถู
บ่เอาตังทอนบ่ ฮะ
ครับผมสบู่
เฮ้อ บ่มีผู้กะผู้ใดกล่าวเว้าได้บัดนี้
เดี๋ยว เสียนนท์มาแล้ว
มาเลยจ้ะสุดคุ้มค่ะคุณพี่มาร้านนี้จ้ะเหลือแค่50 ใบสุดท้ายนะจ๊ะ50 ใบสุดท้าย มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนเด้อเบิดแล้ว ราคาปกติได้บัดนี้
อย่าบอกบอสโจเลยค่ะบักแตงโมคอยเซลไปกิน
บางคนก็ไม่เข้าใจได้เพิ่นยืนตัดใจอยู่หั่นเพิ่นว่าโอ้สบู่แบบไหนบัตรแบบไหน
มาเลยค่ะ เอา เพื่อนว่าอะไรเตือนเพื่อนอีก แม่จ้าซื้อไว้ก่อนเลยค่ะบัตรปกติ180 บาทเพิ่มอีก20 บาท ได้สบู่เลย6 ก้อนนะคะได้บัตรคอนเสิร์ตพร้อม
100ท่านแรกนะคะจะหมดแล้วนะจ๊ะโปรโมชั่นพิเศษนี้นะคะ
ได้ตัวเก้าอี้พร้อม อาจจะชุดจ้ะ 3 ใบสูตรใดจ้ะ ทุกสีเลยเนาะ
เพิ่มเงินอีก20 บาทได้สบู่6 ก้อนค่ะ
ใส่ดีคือกันจ้า
ได้บัตรคอนเสิร์ตด้วยได้บัตรเก้าอี้ฟรีด้วย
ใส่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวบ่ได้ซ้ำนั่นละจ้า มาเลยจ้ะ
ตอนนี้เครื่องเสียงก็เริ่มมาเด้อ
ถ้าขี่ข้านทัวร์ไปฝากหมอลำก็ได้นะจ้า
หมอลำยังหมอลำกระดาษบ่อาบไหม
<laughs>
คนนี้มาเลยจ้ามาเลยจ้าด้านนี้นะคะเหลือ50ใบสุดท้ายนะจ๊ะคุ้มสุดคุ้มได้ค่ะ
เอาขึ้นมาด้วยยังมี40
50
สำขายพาตัวเนี่ยผมจะเขียนเลยนะฮะแกอยู่นะฮะชิ้นสุดท้ายจะ5 ชิ้น
บ่อันนี้ บ่ได้จ้ะ50กับ50เด้อข้าท่านทีมงานได้ควักเงินซื้อเองเด้อ
สวัสดีค่ะ นะฮะตอนนี้บอสโจบุกบูธสบู่อิงออนค่ะบอสโจมาถ่ายเองกับมือเลยวันนี้สุดยอดมากค่ะสวัสดีผู้บริหารนะคะใครเป็นคนถ่ายบอชัดเลยโมมี่นี่แหละจะถ่ายค่ะ
มาแม่นแล้วค่ะ 3ชุดจ้า แม่นแล้วค่ะคุณบ่มีอีกแล้วค่ะ
ดูบ่ได้มันลายเหรอ แสดงว่ามันดึงสัญญาณกันค่ะทุกคน
อันสีขาวบันแหลกเก้าอี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวลองเช็คดูก่อน
จ้าคุณพี่เอาจักชุดจ้า
สองชุด
2ชุดจ้า2ชุดเอาสูตรไหนคะสูตรเย็นบ่มี
อ่าสามสูตรเลยเพิ่นบอก
อาสีขาว
พี่น้อง โพดโพดผู้เดียวป่ะเนี่ย
หอมเหมือนกันค่ะผิวขาวเนียนด้วยผิวนุ่มชุ่มชื่นหน้าหนาวนี่ใส่สูตรนี้เด้อเลิศ
คุณเกษมบอกว่าสวยจริงอิงออนจากใจพนักงานแม่นแล้วเจ้าเป็นพนักงานเนาะ ต้องแบบ ขายแล้วดีมากเจ้าบ่ได้ขายดอกเสียข่อยรอดเดี๋ยวนี้
สองชุดเนาะ 1,600
ยุคนี้มันต้องแบบนี้
ขอบคุณนะคะแม้ใบสีขาวตั๋วสีขาวและเก้าอี้นะคะ
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
มาเลย
ป้า
ได้ก่อน เอา40แล้วบ่อันเดี๋ยว40แล้วเห็นบ่
จะหมดแล้วนะครับอันนี้หัวจะหัวคำครับ พนักงานเฝ้าขายเฝ้าไปเต้นอาหารครับเคยงูจักโยม เพราะว่าเที่ยวเด็กครับพวกตัวนี้จะแสดง2 ทุ่มนะคนจะมาเที่ยวดึกนะครับแถวระยอง
ตี 2:30วันนี้เลิกตี 2:30
เลิกตี 2:30นะจ๊ะ
บ้า
วันนี้เลิกตี 2นะคะวันนี้เลิกตี 2เลิกดึกดึกค่ะวันนี้
เกิดจาก
เออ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 
เอาเสียงดนตรีขึ้นแล้วขออนุญาตไปนาห้านนะจ้า
เฝ้าเสือนะครับเด้
เอาผู้ใดถ้าได้ซื้อตั๋วมาเลยค่ะมาเลยจ้า
อ
อันหลัง4 ทุ่มคือซ้ำไฟตกก้อนละเนี่ย
ยางวัดสัน
ดีจริงแล้วค่อยมาบอกต่อนะฮะอิงออนจ้าอิงออนลองไปใช้ดูนะฮะนาเลนาดำนาค่ำ เอาจ้าจ้า
มะละกอ
งอน้อย เบอร์มาแห้งเลยแบบงอน้อยเนี่ย เอาขอบคุณพี่น้องที่อุดหนุนครับ ตอนนี้เหลืออยู่40 ชุด
แม่นค่ะ เหลือ 40 ชุดค่ะ
เหลือ 40 ชุดเองนะครับ
40 ชุดสุดท้ายนะจ๊ะ มาเลยนะจ๊ะ
ใช้ประจำมานานแล้วค่ะ ใช้กับน้ำข้าวกับมะขามสลับกันมานะพวกเราโอ้มันใส่มานานแล้ว โอ้
สูตรนี้ผิวขาวนะ
สุดยอดสูตรเราขนมาตั้งแต่สมัยพ่อคุณรามคำแหงนะจ๊ะ
คุณพี่น้องหลายๆครับ
คือฉะนั้นแล้วท่านมาที่นี่
มาเลยจ้า
อิงออนนะจ๊ะไม่ผิดหวังเลยจ้ะ
เอาจักชุดจ้า
ผู้นาแลผู้นาดำนะครับ
เอาสองชุดนะคะสูตรได้ค่ะไอ้
เอาไปใช้ได้เลยเป็นบลอกับใส่แล้วกับทำทาสิโล
อันนี้เนาะสอง จ้าสแกนค่ะ
2 ทุ่มครับเดี๋ยวไปเวลาเอามาครับ แต่ว่าสบู่เพิ่นเลย
อ๋อเบิดก่อนละเด้อ
ถ้าสบู่หมดอย่าว่ากันแล้วคุณจะเสียใจนะผมบอกเลย วันที่8เรียนอยู่ตลาดสมาร์ทแลนด์ครับผู้จัดกับมาจัดไก่กันให้ โอ้โหบักแตงโมบักแตงโม มาเลยจ้า อ๋อหนึ่งใบจ้า
มาหนึ่งใบนะคะ
โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์กันเด้อค่ะเด้อ
มาเลยครับ
เอาผู้ใดเขาว่างานแล้วท่านได้ซื้อมาได้จ้า
พี่เอาสูตรไหน เหลืออีก